กราบสวัสดีครับผู้ชม RaTi คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเส้นทางการไปน้ำตกตาดหมอกน้ำตกบ้านผาแลอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายกันนะครับ ไปรีกันเลย
มาอยู่กับผม RaTi ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปน้ำตกตาดหมอกนะครับ เป็นทางเข้าก็อยู่ท้ายหมู่บ้านนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนี่ครับมาถึงท้ายหมู่บ้านแล้วมันจะมีทางโค้งแยกลงไปตรงนี้ครับทางโค้งนี้ครับคุณก็เลี้ยวเลยครับ เลี้ยวเสร็จแล้วก็ลงนี้มันจะมีป้ายสีน้ำตาลนี้ ที่จริงป้ายมันเขียนว่าน้ำตกตาดหมอกนะแต่มันไม่ชัดนะครับโอเคเราลงไปทางนี้เลยนะครับ
ผมจะตัดเสียงผมออกไปบางช่วงนะเพราะเสียงรถกับเสียงอ่าลมอะไรมันทำให้เสียงมันดูไม่สนุกสนานนะผมจะใส่เสียงเพลงแล้วให้ผู้ชมดูเส้นทางกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีบางช่วงที่บรรยายให้ฟังโอเค
โอเคข้ามน้ำครั้งที่หนึ่งนะครับโอเค ไปกันเลย อันนี้ก็อาจ ทางอาจจะดูลำบากเลยเพราะว่าฝนเพิ่งตก ตกเมื่อวานตกตอนเช้านะครับ อาจจะทำให้พื้นเปียกได้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ภาพอาจจะดูสั่นไหวนะผมเร่งความเร็วไปบางช่วงเพื่อให้คลิปมันไม่ช้าเกินไปนะเพื่อให้ละเอียดและรวดเร็วนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการดูคลิปนะเพื่อให้ซับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวพอเจอแยกผมก็จะกลับมาความเร็วปกตินะครับ
พอมาเจอ แยกแรกนะครับเลี้ยวขวานะครับ มาทางขวานี่นะครับ นี่นะครับ เอาปลาไปเลย แล้วก็มาเจอแหล่งน้ำ แหล่งที่สองนะครับ โอเคแล้วก็ไปข้ามน้ำนี้ไปนะครับไปเลยครับ ข้ามได้นะเพราะน้ำตื้นนะ ไม่ลึกมาก นี่ครับ ทางมันจะลำบากไม่เหมือนกันสักวันนะครับ บางวันก็แห้งบางวันก็เปียกครับแต่ถ้ารอสักสองอาทิตย์นี้น่าจะแห้งแล้วครับถ้าฝนไม่ตกแล้วถ้าฝนตกมาก็เปียกครับนี่แหละคือความท้าทายของน้ำตกตาดหมอกครับมันดีครับ เนี่ยมาถึงแยกนี้นะครับ เราคนอาจจะหลงนะครับ แยกนี้ให้คนเลี้ยวขวาขวานะครับนี่ครับ ให้คนเลี้ยวมาทางขวานะครับป่าลงไปทางขวานี่เลย ครับ ทางขวา เจอแยกไหนก็ขวาก่อนนะครับ มันจะมีไม่กี่แยกที่เลี้ยวไม่ใช่ทางขวา
หลังจากนี้ท่านผู้ชมก็สามารถขับตรงไปได้นะครับ ตรงตามทางไปแล้วยังไม่มีแยกนะครับ สามารถขับตรงไปตามทางแบบ ยาวได้เลยครับ นี่เป็นทางยาวๆนะครับ จัดไปมันจะมีขึ้นดอยบ้างลงดอยบ้าง เนินบ้างหรืออาจจะลำบากมีหินแทรกบ้าง ก็ นี่คือความท้าทายของน้ำตกตาดหมอกนะครับ นี่ครับ เนินนี้เป็นเนินที่ยากนะครับ แต่ยังไม่ที่สุดนะ เนินนี้เป็นแบบ basic basic ต้องเจอดอยเกือบสุดท้ายครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูว่าจะเป็นยังไงไป มันจะขรุขระกล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่ามีแต่ก้อนหินนะครับ โอเค และตอนนี้ก็ถึงทางที่แบบชิวๆนะสบายๆขับตามเส้นทางไปเลยครับ เป็นไม่ ขรุขระนะ เป็นแบบมีแอ่งน้ำนิดหน่อยก็ชิวๆครับ สบายๆครับถ้าผ่านตรงนั้นมาได้ละ แต่บางทีก็ระวังลื่นนะครับ ระวังตกดอยข้างขวาด้วยนะครับ โอ้โห ภูเขาอาจจะดูสั่นนะ เพราะผมใช้ เอ ไอ ช่วยในการลดการสั่นของภาพนะครับ ไม่งั้นจะดูไม่รู้เรื่อง ดูเส้นทางนะไม่ใช่ดูวิวนะ แต่วิวก็สวยงามเหลือเกินครับผาแล พอขับมาเจอตรงนี้ที่ผมบอกว่ามีแยกที่ไม่ใช่ทางขวาอย่างเดียวครับ ตรงนี้คือตรงไปได้เลยครับ ข้างล่างนี้ไม่เกี่ยวนะ เป็นส่วนของใครไม่รู้นะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เราก็ไปทางซ้ายเลยนะครับ ตรงไปทางที่แบบปกตินะครับ เออ ตรงไปเลยครับ นี่ครับท้องฟ้าแจ่มใสเหลือเกิน ไปลุยไปยาวๆ นี้ก็เป็นแอ่งน้ำแหล่งที่สามนะครับ โอ้โห เราก็ข้ามไปเลยครับ อันนี้ก็อย่าเป็นกว้างหน่อยแต่ไม่ลึกนะครับ นี่สามารถขับรถข้ามไปได้เลยนะครับผม พอตรงนี้มันจะมีหลายแยกนะครับ ไปขวาสุดนะครับ ขวาสุดทางขวามือสุดๆเลยนะครับ ทางขวาตรงกลางไม่เกี่ยวครับ ไปขวาสุดนี่ครับเป็นเส้นทางตรงนี้ แล้วถ้าท่านผู้ชมมาเส้นทางตรงนี้เสร็จ มันจะมีดอยหนึ่งเนินนะครับ ถ้าไม่มีเนินตรงนี้แสดงว่าผิดทางนะครับ นี่มาทางขวาสุดจะมีเนินตรงนี้ครับ สามารถขึ้นไปได้ นี่คือถูกต้องตามเส้นทางแล้วนะครับผม พอมาข้างหน้าตรงนี้เสร็จปุ๊บเลี้ยวขวานะครับ ข้างล่างเป็นไร่เขานะครับ อย่าไปลงไปนะครับ ไปเลี้ยวขวาไปอย่างเดียวเลยครับ นี่ดูท้องฟ้าแจ่มใส ไปลุยกันแบบยาวๆครับผมยาวๆ เอาละครับพอมาถึงตรงนี้มันจะมีหลายแยกนะครับ ก็ขวาสุดเช่นเดิมครับ ขวาสุดปุ๊บ แล้วเจอแอ่งน้ำเป็นหลุมแอ่งน้ำอย่างนี้ก็ไปได้นะครับ จุ๋มแหะไม่ใช่น้ำตื้นนะครับ ไป ก็ลุยไป อันนี้บ้านคนครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย ผ่านทางนี้ ผ่านทางบ้านคนไปครับ ไปลุยกันตรงนี้ก็เป็นชิวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอดอยสุดท้าย ไม่ ไม่ใช่ดอยสุดท้าย รองสุดท้ายกันครับว่าจะมันฮาสักแค่ไหน ไม่ใช่มันหรอกโหด แฮะ ถูกแล้ว แฮะ ถูกแล้ว โหดนั่นแหละครับ โอเค อันนี้ใกล้จะถึงละ พอมาถึงตรงนี้มันจะมีสามแยกนะครับ สามแยก สี่แยกรวมทางมาด้วยนะ ตรงนี้ทางซ้ายไม่เกี่ยวครับ กลางก็ไม่เกี่ยวครับ ไปทางไหนนะครับ ก็ขวาเช่นเดิมครับ ตามทางทางขวาสุดนี่ไปเช่นเดิมนะครับ โอเค ทางนี้นะครับที่บอกว่าโหดจัดนะครับ บอกเลย ใครมาตรงนี้คือ ดอยนี้ครับ คือดอยสุดท้ายแล้วที่แบบจะพิชิต ไม่ใช่ดอยสุดท้าย รองสุดท้ายที่แบบโหดๆนะครับ ดูขึ้นไปครับ มีแต่หิน มีแต่ป่าหิน หินชัดๆเลยทางขรุขระกันหมดเต็มที่ครับ ดูครับ บางคนขึ้นมา โอ้โอ้โอ้กล้องจะตายครับ ดู อาจจะกล้องอาจจะสั่นมากนะครับ ก็ขออภัยนะ เพราะถือมือเดียวนะครับ ถือมือเดียวแล้วก็ขับมือเดียว มันก็จะคลอกแคลกแคลกคลอกครับ จะช่วยกันสั่นช่วยนะครับ ดูตรงนี้ ใครมาถึงตรงนี้ไม่อยากรถขึ้นไปแล้ว ก็สามารถจอดข้างซ้ายนี่นะ ในซ้ายมือนี่เป็นหญ้านี่สามารถจอดตรงนี้ได้ แต่ดูทางครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันดู เร่งความเร็วเลยไหม ไม่ เดี๋ยวให้ดูสไลด์ท้ายแบบละเอียดแน่นอนครับ ดูทางขรุขระหินนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวทำการสั่นก่อนนะครับเอาละครับขอเร่งความเร็วเพื่อความกระตุกแฮ่ไม่ใช่เพื่อความรวดเร็วในการดูคลิปนะเพราะว่าทางนี้ก็เป็นทางแบบก็ปกติครับแค่แค่ชันเฉยๆอาจจะเสียงเพี้ยนขอไปนี่ครับดูเป็นทางดูข้างบนนี่ครับดูเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับดูปกติดูครับนี่มันจะเป็นทางอย่างนี้ครับเวลาฝนตกมันก็ลื่นเวลาฝนไม่ตกมันก็ไม่ลื่นนะครับแล้วแต่วันนะครับถ้าทุกคนมาวันที่ฝนไม่ตกก็โชคดีไปครับถ้ามาที่ ฝนตกก็มันแน่นอนครับดูครับดูเส้นทางนี้ดูครับ กล้องอาจจะโอ้โหดูไม่รู้เรื่องนะครับแต่ตอนนี้ปาไปเกือบสิบนาทีแล้วนะ ตอนนี้สิบนาทีแล้วนะ มันอาจจะ ต้องรวดเร็วดูครับนี่ท่านผู้ชมครับ ไปครับทางนี้ครับเสร็จแล้วขึ้นมาก็ถึงตรงนี้ครับมันจะมีแยกเลี้ยวซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ปุ๊บมันจะมีเขียนป้ายว่าน้ำตกตาดหมอกครับน้ำตกตาดหมอกปุ๊บแล้วก็ลงไปเลยครับเนินนี้เกือบเป็นเนินสุดท้ายนะครับลงไปปุ๊บทางนี้ก็ลงปุ๊บแล้วก็ขึ้นปั๊บนะครับนี่ก็ ชันอยู่เหมือนกันแต่ก็สั้นนิดเดียวนะครับนี่ครับแล้วก็มาแล้วก็ลงกันแบบยาวๆเลยครับลงกัน ไปนะอาจจะเร่งรีบหน่อยเพราะว่า มันคลิปมันนานแล้วครับผมรายละเอียดมันเยอะเหลือเกินครับนี่ครับพอมาถึงตรงนี้ก็ท่านผู้ชมก็เห็นป้ายแล้วครับสามารถเลี้ยวขวาได้เลยครับเห็นป้ายนี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอย่างเดียวคลิปนี้น้ำตกนะครับเลี้ยวขวาไปเสร็จแล้วก็เข้าไปข้างในเลยครับนี่ครับมันจะ สบายสบายชิวๆนะตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมเห็นธงชาติไทยหรือเห็นป้ายนี้ก็ถือว่าใกล้ถึงจุดหมายเข้าเรื่อยๆแล้วครับนี่ครับตรงนี้ท่านผู้ชมสามารถจอดรถได้แถวนี้นะครับจอดเรียงข้างๆทางตรงนี้ได้แต่ท่านผู้ชมอยากเอาลงไปข้างล่างก็ลงได้ครับแต่ดูทางซะก่อนครับ นี่ครับเห็นทางข้างล่างไหมโคตรชันนะครับแต่ปกติผมมาผมก็จอดข้างล่างนะครับแต่จอดข้างบนดีกว่าครับจอดตรงนี้แล้วก็เดินลงไปดีกว่าครับดูครับ นี่ แต่ทุกทีผมเอาลงถ้าใครอยาก เพิ่มความท้าทายกับชีวิตนะครับลงไปเลยครับนี่ครับมันชันมากเลยเวลาขึ้นมาก็รถใครไม่มีแรงก็ลำบากนะครับมันอาจจะลื่นหน่อยนี่ครับ ก็ลงไปเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็มาจอดรถตรงนี้ครับจอดข้างๆทางแอบๆริมนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขวางทางเดินคนเข้านะครับแต่ถ้าทุกคนมาจนไม่มีจังหวะคนก็จอดได้เต็มที่เลย ถ้าคนมาก็ถีบรถท่านผู้ชมทิ้งแห่หยอกเล่นนะครับ โอ้นี่ครับเป็นทาง ธรรมชาติสวยงามนี่ เสียงที่ผมพากในกล้องมันอาจจะไม่เหมือนปกตินะ นี่ปกติทุกคนมาตรงนี้ทุกทีจะปั่นรถเข้ามาจอดตรงนี้แล้วก็เรียงกันตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ก็จอดไว้ข้างๆทางนี้นะครับโอ้โหจะได้ไม่ขวางทางเวลารถคนอื่นมาอีกรอบนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลุยไปทางน้ำตกนะคือทางนี้นะครับสามารถเข้าไปได้เลยปะเราไปลุยน้ำตกกันตามทางนี้เลยครับนี่ครับ เดี๋ยวผมเข้าใกล้เดี๋ยวผมจะถอดเสียงถอดไมค์ออกนะครับเพื่อได้ยินเสียงน้ำตกชัดเจนนะครับ นี่ครับเวลาเดินเข้าไปก็เดินแบบ เนี่ยเป็นทางเดินตามธรรมชาตินี่แหละครับเป็นเส้นทางเลยนะครับสามารถมารู้เลยว่าไปทางไหนครับ นี่ครับตามเส้นทาง ถ้าใครมาคนเดียวก็อาจจะ ก็แบบ ถ้าใครมาคนเดียวอาจจะมีกลัวๆบ้างนะเพราะมันเป็นป่าทึบแต่ใครชอบเดินป่าอย่างนี้ก็ชิวๆเลยครับ นี่ครับ ด้วยกล้องมันอาจจะดู ไม่ smooth หน่อยนะครับ แล้วขอเช็คกล้องก่อนนะครับมาถึงนี่แล้วหยุดไว้ใช้ได้ไปกันต่อครับ นี่ ตามป่าเลยครับตามทางเลยนะ เป็นทางธรรมชาตินะครับ นี่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่า นี่ เสียงน้ำตกหรือเปล่าครับ ขออนุญาตถอดไมค์นะครับอาจจะไม่ได้เสียงชัดเจนนะ ขออภัยนะครับอ่ะ เอาละครับหลังจากปิดไมค์ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับนี่ครับน้ำตกแบบธรรมชาตินะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ ยินเสียงธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวลงตามทางนี้เลยครับอาจจะดูทางแล้วยากลำบากหน่อยนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยก็ขออภัยนะครับ โอเค นี่ครับทางลงตรงนี้ก็ลำบากอยู่พอสมควรนะครับ ระมัดระวังลื่นตกดอยด้วยนะครับ อาจจะได้รับบาดเจ็บดูครับดูน้ำตกข้างบนครับนี่ครับ สวยงามครับโอเคเดินลงไปตรงนี้แหละครับ สุดท้ายแล้วคือโคตรชันนะครับ ดูครับในภาพอาจจะไม่ชันนะแต่ใครมาตรงนี้คือระมัดระวังเป็นหินลื่นนะครับ แต่ใช้ได้ครับทางนี้ครับ นี่ครับมาตรงนี้คุด วิ่งลงเลยครับ เสร็จแล้วลืมตาดูโอ้โห สวยงามนะครับนี่ครับ ธรรมชาติเลย ดูครับดูล้อมรอบด้วยป่าเขานะครับดูครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชมครับดู ป่าเขาจริงๆนะ ใครอยากจะดูคลิปน้ำตกเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบนะครับโอเคตอนนี้มาแนะนำทางเที่ยวนี่เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศดีๆให้สักแป๊บหนึ่ง และจุดถ่ายรูปนะตรงนี้ก็สวยเออสวยนะสวยได้หนึ่งรูปแล้วนะครับน้ำตกอาจจะเสียงดังได้หนึ่งรูปแล้ว ทุกคนอยากได้มุมดีๆครับแนะนำลำบากหน่อยแต่คุ้มครับมาถึงทั้งทีต้องทำครับ นี่ครับ ตามผมมาครับนี่ มาตรงนี้เสร็จ ลงหินตรงนี้ครับ กระโดดลงครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเดินมา ที่ตรงนี้นะครับ เดินมาตรงนี้เสร็จแล้วใครอยากได้มุมนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะดูครับ เป็นไงบ้างครับมุมนี้ มุมนี้คือสวยมากเลยเวลาถ่ายรูปออกมาจะสวยมากเดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับ นี่มุมนี้ก็ได้นะครับมุมนี้อีกมุมหนึ่งครับ ถ่ายแบบ ขึ้นไปอย่างนี้ครับ โคตรสวย
เอาแล้วใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศดีๆของหมู่บ้านผาแลก็มาได้ครับที่น้ำตกตาดหมอกทางเข้าก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ เป็นลำบากนิดนึงครับ ถ้าใครอยากมาก็คุ้มกับการบรรยากาศอย่างนี้ใครอยากจะมาเห็นบรรยากาศจริงๆที่แบบร่มเย็นสบาย น้ำนี่บอกเลยเย็นที่สุดแล้วครับเย็นที่สุดในหมู่บ้านแล้วโคตรเย็นนะครับบอกเลยใครเล่นนี่โคตรเย็นนะครับโอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับมาเป็นก็ลายคร่าวๆนะใครอยากมาถ่ายรูปบรรยากาศที่มากกว่าในคลิปนี้มาได้นะครับ มาถ่ายบรรยากาศซื้อของมากินแล้วก็กรุณาเอานำไปเก็บด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้อันนี้แค่บอกกล่าวนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ธรรมชาติเสียหายนะครับ ซื้อของมาแล้วก็สามารถซื้อ มากินได้กินเต็มที่เลยครับ มาปูสาด มานั่งตั้งปิกนิกอะไร แต่ไม่แนะนำให้ก่อไฟนะครับเพราะอาจจะทำลายธรรมชาติมันอาจจะมลภาวะพิษสารพิษนะครับ โอเคครับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมซื้อของอะไรมากินก็เก็บด้วยโอเคครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับจะเป็นยังไงไปรับชมกันต่อคลิปหน้า
ก่อนจบคลิปไปเรามาดูทางออกกันดีกว่าดูโคตรสวยครับ ดูตรงนี้เป็นมิติแบบออกไปแล้วเจอภูเขาเหมือนขยายเข้ามาครับดูครับ โคตรสุดยอดครับ สวยงามจริงๆครับหมู่บ้านผาแลครับ อย่าลืมมาสัมผัสบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับผมชิลๆธรรมชาติสวยงามครับผม